อันนี้ก็ ปลาตองคือกัน นี่ก็ปลาตองคือกัน อันนี้ปลาอย่างน้อนี่เนาะ
แม่เขาสั่ง
อะไร
ท่านได้เอามาครับ
บ่เอามาเด้อเอามาเด้อเอามาเนี่ย
น้ำตาน้องไหลลังหัวอกฟังแต่หลังไปสาวเจ้าสั่งทำอยากไปสับบ่มีห่วงดอกแหน่บ่แย่แสเลยนางสั่งทำลงใดใจคนแบะเอาเป็นแบะนางนางความสุขมีแต่เจ้าชายเสาทุกวันหอดเมื่อนั้นคงจะมวนสุขสมฟังแต่เสียงลอยลมไปสอยงันนางนองยืนมองน้ำตาไหลหยดที่มองขับรถน้ำสั่ง
ปลาโดบ่ขายขายยังไง
ส่วนเรายืนเคอมองเมื่อส่วนเรายืนเคอมองเมื่อจิตใจละเมอ
ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับมื้อนี้ผมพามาย่างอยู่ที่ตลาดสดอำเภอบ้านม่วงนะครับ โอ้มื้อนี้ฝนฟ้ามาเลยฮะฝนฟ้าพายุเข้าเก้าสี่สิบเอ็ดสวัสดีเจ้าว่าสิเอ็นหยังเกาะ
นี่มาขายปิ้งไก่แม่นี่
มาขายปิ้งไก่ซอยบ่ทางตลาดอันนี้เป็นปิ้งไก่เอ่อ
<laughs> ขายปิ้งไก่ซอย ปิ้งไก่โครงไก่สิบบาท
โครงไก่เนาะโครงไก่แล้วก็ตูด
ปิ้งตูดปิ้งตับสิบบาท
ไก่ดากไก่ตับแล้วก็ปลาค้อน้อย
ปิ้งปลาคอน้อยเศร้าบาท
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับขายมีคู่มือเนาะ
จ้า <laughs> จ้า
ตลาดสดอำเภอบ้านม่วงป้าเดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะพาเบิ้งนะครับบรรยากาศตลาดนะฮะมื้อนี้เฮาจะมาช้อปปิ้งกันมีเงินอยู่อู้ห้าร้อยบาท น่าจะซื้อไปให้ แม่เฮาเอ็ดกับเขาไปตาเอ่อไปวัดมื้ออื่นนะครับสวัสดีครับมื้อนี้เดี๋ยวผมพาไปเบิ้งนะฮะ งบห้าร้อยป่ะ ย่างเบิ้งก่อนเฮามีอย่างเนี้นะครับตลาดสดอำเภอบ้านม่วงนะฮะปลาตองเป็นตัวเลย ว่าจะซื้อปลาตองไป ปลาตองอันนี้ก็ ปลาตองคือกันนี่กับปลาตองคือกัน อันนี้ปลาอย่างน้อนี่เนาะ ปลาบู บ้านเฮาก็มีปลาบูขายอยู่เนาะ อืมเฮาจะได้อย่างกินเนาะวันนี้เนาะ
ไปทายอีหยังน้องงามงาม
สวัสดีครับอู้อันนี้อีหยังนี่
จ้าลาบปลาตอง
อ๋อลาบปลาตองบ่ลาบดิบบ่
แม่นลาบแล้ว
ลาบแล้วแล้วเฮาเอาไปเอ็ดให้มันสุกกันบ่
ค่ะกินดิบก็ได้
ขายขายขายยังไงเนี่ย
ถุงละห้าสิบ
ห้าสิบเอา เอาถุงนึงก็ได้เดี๋ยวจะเอาไปเอ่อ เอ็ดให้มันสุกอีกเทื่อนึงลาบปลาตองมันวะ
เอาไปโคแซ่บไปได้ หม้อใหญ่
หม้อใหญ่
ซื้อถุงหรือสาม
สิกินดิบก็ได้เนาะ
จ้า
สิกินสุกก็ได้อ่ะ
ไปเที่ยว
ไป
อานานาตลาดลาว
ครับผมมื้อนี้มามาตลาดอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะฮะ
ไปเท่าที่พี่แล้ว
อือ
เพิ่นคือว่าเอารถทัวร์มีการมีรถทัวร์เที่ยวพร้อมนะ
อันเลือกก็
เฮ็ดทัวร์น้ำเที่ยวเอารถเจ้าของ
เอ็ดโทน้ำเทียวโอ้กุ้ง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 บดกุ้งเต้นอยู่แต่ว่าเต้นเต้นไม่ค่อยหลายปานใด
จ้ามันกำลังฟื้น
โอเค มันกำลังฟื้นเนาะ อ่ะเหลืออยู่สี่ร้อยห้าสิบเอานี้ไปห้าสิบบาท มีฮอตต่อป่ะนะ
แม่เขาสาม
ต่อนี่ขายยังไงต่อ
ทางเข้าบ้าน
อ๋อต่อขีดละห้าสิบมันมา เอาไปยังอย่างเนาะ เอาไว้ก่อนฮะหากร้านแรกเลย สวัสดีครับขวามือนี่เป็นหมูหมูหมูสวัสดีครับหมูตอนนี้ตกยูโรละร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบเนาะ สามสั้น ร้านนี้หมูสดมากๆเลยนะฮะ เอาละเดี๋ยวพารออีกจังหน่อยนะฮะโอ้รู้สึกว่าของจะหลายมากเลยกบกบ กบก็มีนะฮะอันนี้น่าจะเป็นปลาเอือบนะฮะปลานิ่นเอือบ ปลาอยู่นี่เจ้านี้ขายปลานิ่นเป็นตัวตัวเลยนะครับ โลเท่าไหร่เนาะตอนนี้แปดสิบบาทบ่อ๋อตอนนี้อยู่แปดสิบบาท เจ้าประจำเลยนะครับสำหรับอยู่ที่ตลาดบ้านม่วงนะครับ มาซื้อกับไอเพิ่นไดไอเพิ่นจะขายตอนนี้ตกยูโรแปดสิบเอ็ดครัวให้พร้อมเลยนะฮะ ครัวให้พร้อมเซ็ตมีเครื่องโอ้มีเครื่องใส่นะฮะอันนี้ตลาดสดอำเภอบ้านม่วงนะครับผมจะพาย้างเบิ้งนะฮะว่าจะได้แนวอยู่แนวกินอย่างแน่มื้อนี้ที่ตลาดสดนะครับทุกอย่างอันนี้น่าจะน่าจะเอาไปเอสซุกนะเอสซุกมากกว่านะฮะ ไปเบิ้ง โอ้ปลาน้อย เอาไปมกกินบ่
ค่ะ
เอาไปมกกินนะ
โอ้ไม่ยัง
โอ้สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ปลาดุกปลาดุก ปลาซิ่วน้อยเอาไปมกนะฮะเอาไปมก ปลาของกำลังหลายเลยกบอันนี้ก็กบอันนี้ก็กบ ปูปลาย่างหลายเลยนะฮะ อันนี้ปลาปลานิ่น ร้านนี้เพิ่น เฮ้ย สวัสดีครับเท่าแก่มีแต่ปลานิ่นบ่เดี๋ยวนี้
ครับผมมีแต่ปลานิ่มครับปลาจีนปลาได้เบิร์ดปลาคอบ่มีครับลาว
ปลาคอปลา บ่มีบ่ ปกติมีอยู่มั้ย
มีครับผม
เดี๋ยวนี้บ่มี
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนี้เหลือแต่ปลานิ่นปลานิ่นหาง่าย
ครับผมเรือตะปานินครับผม
วันนี้มันเอิบไปเริ่มมาเนี่ย
ยังท่านได้เอามาครับ
บ่เอามาเด้อเอามาเด้อเอามาเนี่ยเอาโอเคปะยางเบื้องต้นบรรยากาศนะฮะตลาดสดอำเภอบ้านม่วงวันนี้ฝนตกครับพายุเข้าเก้าสิบสิบเอ็ดสามมื้อนะฮะ สามมื้อปลาเอิบสบอ สวัสดีครับ ปลานิ่นบ่อันนี้นะ
ว่าปลาดูค่ะ
ปลาโดบ่ขายขายยังไง
ขีดละเก้าบาท
ขีดละเศร้าบาทถ้าถ้าเป็นอันนี้ดิอันนี้ปลาหยัง
ปลาตอง
ปลาตองบ่ขีดละ
เก้าคือกันอันนี้ปลากด
เศร้าเศร้าเพื่อนบ่สองสี่เอาสามขีดอ่ะเอาสามเอาสามต้อนเนาะ
สามตอนเนาะ
สามต้อนสามต้อนมันจะได้จะขีดล่ะ
จับ
<laughs> สั่งมาก่อนนะ
ตังเงินกันนะ
อันนี้เป็นปลาเอิบฮะปลาเอิบก็คือเป็นการถนอมอาหารนะครับถนอมอาหารของ
ผู้ไทยมันไปบางผู้ไทย
คนอีสานบ้านเฮ้านี่แหละเป็นการเอ็ดให้อาหารปลาแทนที่มันจะเน่าเนาะมันบ่เน่าเนาะ
บอ
แทนที่มันสิเน่ามันก็เอามากินต่อจะขีดอ่ะร้อยเศร้าเลยบ่
หกขีด
หกขีดเอาเอา ร้อยซาว ซอบไปให้เยม่วนไปวัดซื้อแหละ <laughs> ซอบไปเพิ่นไปเอ็ดแนวอยู่แนวกินไปวัดนะฮะร้อยซาว โอ้บริยางโดดเลยนะครับสำหรับตลาดสดอำเภอบ้านม่วงนะฮะ มามื้อนี้ก็โคตรแน่นเอียดเลยแล้วก็ของอยู่ของกินก็แน่นเอียดเลย ทอนสามสิบบาท ไปไปต่อฮะ เอาย้ายมาอยู่พี่เลยวะ อันนี้ลาซาพัก <laughs> ทางพุ่นเขาเอาออกเนาะ แล้ว อายเพิ่นเด้สะตาเพิ่นเด้
ไอายไปเบิ่งงัว
เอาเบิ่งงัวปกติสิมีอ่า อิหยังก็เฮ้อ
น้องงัว
น้องงัวบ่มีแล้วมื้อนี้
มื้อนี้บ่มีต้มกิน
มื้อนี้บ่มีน้องงัว
ต้มกินเมื่อคืนนี้เหลือประมาณสองโล
โอเค <laughs> โอ้บ่โอเคครับโอเคครับไปเบิ่งเบิ่งเบิ่งต่อฮะปลาแห้ง
ขาว
สวัสดีครับ
เชื่อม
อันนี้ปลาคอแม่นบ่ปลาคอยางเลยเนาะ
นกกระทา
อ๋อนกกระทา
สิบบาท
นกกระทานกกระทา ไข่ปลา
ไข่ปลา
ไข่ปลาโด สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า
สวัสดีครับยางเลาะเบิ่งตลาดซื้อละ <laughs> บ่ได้ยางโดนโดนตลาดบ้านม่วง บ่ครบเดือนบ่เหรอบ่ได้ยางนี่ เอาโอเคมื้อนี้ก็ได้มาเบิ่งบรรยากาศนะฮะเอียนก็มี แวบ ใบกะเพราก็หลาย อันนี้ใบยังนี่ผู้สาวนี่
ผัดกะเพรา
เขาไปเอ๊ะยังได้กิน
เอาไปใส่อ่ะผัดกะเพรา
ฮะ เอาสิเอาข้าวแกงถ้ายังบ่ได้บ่
บ่ได้จ้ามัน
ผัดกะเพราอย่างเดียว
เออกินมันบ่ดีจ้า
โอ โอเคโอเค ถามมันสิ้นละ <laughs> อันนี้มาอย่างอันนี้เนี่ย
เมาจ้า
มักเมาโอ้อันที่เขาไปเอ็ดวายวายมักเมาอันนี้แหละ แต่เขาเอาไปตำ <laughs> มาเมาฮะเอาเมา เอ๊ะอย่างแชทคุยผู้บ่าววะ
บ่จ้าฟังละค้ร
โอ ยผู้สาว <laughs> โอเคแล้วทั้งที่ก็เป็นโซนของอาหารทะเลฮะอาหารทะเล
ใช่กูเอาตังค์ให้ผมครับ
ฮะ โอ้ป่าอย่างเนาะนี่เนาะ ปลาบึกเห็นปะปลา
อันนี้ปลาข้าว
ปลาขาวอ๋อพี่ขาวปลาขาว พี่ขาวอุ้ยโทษโทษโทษ กบตัวนี้ขึ้นใหญ่แล้ววะ อ๋อปลาขาวเนาะอันนี้ เอือบบ่ อ๋ออ๋อบริเอือบเนาะตัวนี้เอือบเนาะ อันนี้ปลากด เอาไปยังไหนไม่กินเนาะ เอาเข้าใจหลาย ไปเสียเฮา เอาเบิ้งให้พี่เนี่ย ปลาเข่งฮะปลาเข่งน้อยๆ เข่งกับกบนะฮะ ปูปูหน้าเนาะอันนี้เนาะเอาไปตำเนาะแล้วก็เอียน น้องงัวนี่เจอแล้วน้องงัว
จ้า
สวัสดีน้องงัว
สวัสดี
อันนั้นยังอันนั้นนมเหรอนะ
กุ้งนมค่ะ
อ๋อนมงัวบ่
นมวัวค่ะ
ขายยังไงนมงัว
โลนึงก็สองร้อยหกสิบบาท
อ๋อโลมันเป็นนนมยังไงนม นมสาว
นมสาว
หรือว่านมหยาบ <laughs> นม
ถ้านมหยาบจะสีส้มเลยค่ะ
แม่นบ่อ๋ออันนี้นมสาวเลยบ่
อันนี้จะเป็นนมสาวค่ะ
โลละสองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบค่ะ แซ่บแซ่บ
แซ่บๆเนาะ
ฝ่ายผู้พาน
เอานี่ดีกว่าเดี๋ยวอุดหนุนชุดนี่ดีกว่า
เลยค่ะ
อุดหนุนชุดนี้ดีกว่าอ้าว ชุดหวายชุดหวาย ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท โอเค ได้ชุดหวายไปแล้วนะฮะสำหรับ แกงแบบเอ่อ แกงแบบสำเร็จรูปสำเร็จรูปนะฮะแต่ถ้า
น่องงัวออกน่องงัวน่องออก
น่องออกน่องออก
น่องออกน่องนอกโลนึงสามร้อยแปดสิบ
โอ้โลสามร้อยแปดสิบน้องงัว
อันนี้ครึ่งกิโล อันนี้หนึ่งโล
แซ่บๆนะเอาไปใส่ผักอีเลิศ <laughs> โอ้พญาเต่า เอาละครับนี่นะครับบรรยากาศนะครับตลาดสดอำเภอบ้านม่วงนี่เป็นตลาดยามแลงนะครับมื้อนี้มีฝนโปรยปลายลงมาเบิดมือเบิดเงียนเลยนะฮะกะผมจะพาย้างเบิ้งเก็บบรรยากาศนะครับ บรรยากาศตลาดสดอำเภอบ้านม่วงนะฮะจังหวัดสกลนครอยู่ห่างจากตัวจังหวัดกับประมาณเอ่อร้อยยี่สิบกว่ากิโลเลยนะฮะกุ้งเต้น กับบริยางดนละเจ้านี้แบบกระปูยังโอ้โหอลังการเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ปาดคือหลายฮะ <laughs> ปูย่างหลายเลยฮะช่วงนี้ช่วงน้ำ ช่วงน้ำลงหน้า มันมีแบบซุกก็มีครับแบบซุกก็มี ปูหน้าเนาะไอ้เนาะ ปูหน้าเนาะ ปูหน้าอ้าวมาจ่ายค่าบริการละ อ่ะเบิ่งอีกจังหน่อยฮะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปลาอะไรคะนี่ ปลาทูจริงๆด้วยมันมีอยู่สองตัวเห็นไหมมันมีสองตัวจริงๆด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลยปลาทู ไป ยืด โอ้เห็ดเป็นกองเลย เอาละฮะมันมี ฟังทางพุ้นพอเดี๋ยวเราไปเบิ่งฟังทางพุ้นอีกเทือหนึ่งดีกว่านะฮะไป ไข่ไข่ไข่
ทายแล้วจ้าทายแล้วเด้อไปโฆษณาให้แน่
สวัสดีครับ ครับ ร้านนี้ ร้านนี้มีตำบักหุ่งนำ <laughs> แม่นอยู่ดอก <laughs> สวัสดีครับ เอาเบิ่งอีกซอยหนึ่งฮะสวัสดีร้านขายหมูร้านขายหมูนี้หมูสวยมากเลยนะครับ หมูมีแต่หมูที่สวยมีไส้มีเสียงจีมีตับนะฮะ
หาปลาคงไม่ได้เพราะว่าเป็นเขียงหมู
<laughs> ถ้าปลาต้องเข้าไปข้างใน เอาละฮะตลาดสดบ้านเฮานะครับ ก็รู้สึกว่าจะคึกคืนเป็นพิเศษเลยนะฮะสำหรับตลาดสดนะฮะ อันนี้อะไรอันนี้ปลาอันนี้อย่างเขาเนี่ย
ผสมครับ
เอาปลาส้มเหรอนี่นะ
อันนี้ไข่ต้มไข่ปลา
อ๋อส้มไข่ปลา ส้มไข่ปลาขายยังไงฮะ
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทเอาตัวหนึ่งฮะส้มไข่ปลา เป็นแต่แซ่บอยู่
แซ่บครับ
ส้มไข่ปลาอันนี้ส้มปลาเนาะ
แม่นครับ
ส้มปลาอะ
นะครับ
ส้มไข่ปลา โอเค ไป นางเบิ่งบรรยากาศครับโอ้เบิดไปสามร้อยละ หมดไปสามร้อยบาทแล้ว
ต้มขางัวจ้า
ขางัวตัวนี้โอ้ปกติขายอยู่ข้างนอก
แม่นค่ะ
เป็นอย่างขึ้นมาอยู่ข้างใน
อันเพิ่นให้มาเด้
บ่โอ้ยเพิ่นนี่เนาะ <laughs> แม่นอยู่ดอกให้มาอยู่ตรงนี้แหละ มีฮอตโหมมีฮอตอย่างเจ้าดกสบาย
มีได้ค่ะหูก็มี
อันนี้หางหมูอ่ะเนี่ย
หางงัวหาง
หางงัวเนาะ แต่ก่อนเพิ่นขายอยู่ข้างนอกเพิ่นจะเป็นเจ้าเดียวที่ขายอ่าเกี่ยวกับหางงัวขางัวเนาะ ไปก่อน <laughs> โอเคครับเบิ่งบรรยากาศนะฮะ แบบของอยู่ของกินนี่ก็ถือได้ว่าหลากหลายฮะหลากหลายเลย ปึ๊บ จ้วบหอย หอยกระปู พ่อกระปูย่างหลายเลยช่วงนี้ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับกระปูหลายหลายฮะ รู้สึกว่าจะพากันเข้ามาอยู่ข้างในจนเบิดเลยนะฮะ โอ้น้ำท่วมน้ำท่วม พอหรือบ่เฮา สำหรับเอ่อวัตถุดิบสินค้า ปูปูหลายแล้วได้เนาะตรงนี้ ปูย่างหลายสวัสดีครับเพิ่นขายข้าวต้ม ใกล้สิเบิดละใกล้สิเบิดละ โอ้เก็บไม่คาบตัวนี่เห็นป่ะ <laughs> สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับ ปะโอ้เดี๋ยวนี้ย้ายมาอยู่ข้างในกันเบิดเลย โอ้ ปลา กระปูย่างหลายเลยฮะช่วงนี้ กระปูก็ย่างหลาย อ๋อ ร้านนี้เพิ่นขายอยู่เนาะนี่ ชิ้นยังนี่
อ๋อสิ้นหมูครับ
ชิ้นหมูบ่ครับ
ครับหมูแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
หมูแท้ๆเลยใช่ไหมครับไม่ใช่หมูปลอมใช่ไหมครับ
แท้เลยครับ ไม่ครับไม่ปลอมครับ
<laughs> โอเคเอาน่าจะสุดแล้วสำหรับเอ่อร้านสุดท้ายนะร้านขายหมูนะฮะ ร้านขายหมูคุณนะ เทวดาก็ตั้งเขามาแล้วตกคักๆมือนี้มื่นพายุเขาฮะไปยางออกไปดีกว่ามือนี้ ปลา กระปูโคตรกระปูเลยคุณนะ ไป อุ้ย เบิ่งบรรยากาศอีกซอยสุดท้ายนะฮะ ก็จะเงียบๆอย่างน้อย แต่น่าจะพอแล้วมั้งฮะ ของเฮามื้อนี้เดี๋ยวเอา ให้แม่ไปเอ็ดไปวัดมื้ออื่นนะครับ โอเคครับนี่แหละครับตลาดสดอำเภอบ้านม่วงเดี๋ยวเฮาย้างออกไปเบิ่งบรรยากาศข้างนอกกันนะฮะ อันนี้คือว่าอย่าง
ฮะ
อันนี้คือว่าอย่าง ฮะพัดบ่พัดแป้งพัดแป้งแป้งพัด
เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนเบอร์
โรตีโรตีอ่าโรตีใส่ไข่นะฮะเป็นร้านที่ขายดีสุดเลยนะครับเพราะว่ามีอยู่ร้านเดียวฮะ <laughs> อีกร้านหนึ่งจะเป็นร้านปิ้งปิ้งย่างย่างนะครับปิ้งปิ้งย่างย่างจากคุณครูสุชาตินะครับเบิร์ดคู่มือเบิร์ดคู่มือเลยมีดักไก่มีตับไก่มีปิ้งไก่ปิ้งหมูนะฮะ อ๋อน่ากินมาก เอาเลยเอาเลยเอาละครับนี่ตลาดสดอำเภอบ้านม่วงนะครับนี่แหละฮะบรรยากาศนะครับอันนี้เป็นในโซนของด้านหน้านะครับผมก็ให้เบิ่งบรรยากาศกันนะครับมื้อนี้ก็ ถือได้ว่าฝนฟ้าก็สุดยอดเลยนะฮะ โอเคครับเรียบร้อยครับช้อปปิ้งกันเสร็จแล้วก็ที่เหลือก็เอาของไปให้แม่ผมนะครับเพิ่นจะเอาไปเอ็ดอย่างเนาะเขาก็ยังบ่รู้กันนะฮะ เอาละฮะ หนึ่งสองสาม สี่อย่างสี่อย่างห้าอย่างประมาณนี้นะครับประมาณนี้แหละ โอเค ฝนจะลามาแล้วบ้านม่วงนะครับตลาดสดบ้านม่วง อัปเดตล่าสุดเลยนะฮะ